ค่ะวันนี้เภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพนะคะ ก็ได้นำ เพื่อนๆมารู้จัก กับยาสามัญประจำบ้านนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้อย่างไรนะคะ ว่ายาตัวดังกล่าวนะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะก่อนอื่นนะคะ ขอพูดก่อนว่ายาสามัญประจำบ้านนะคะ ก็คือว่าเป็นยาที่ทุกๆท่านสามารถมีไว้ที่ตู้ยา ที่บ้านนะคะ หรือว่ามีไว้ที่ห้องพยาบาลของสำนักงานต่างๆนะคะ ยาสามัญประจำบ้านก็เป็นยาที่หากถ้ามีอาการเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถนำมารับทานได้นะคะ ซึ่งเป็นยาที่ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากมายในการกินยาตัวนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ จะต้องกินให้ถูกต้องด้วยนะคะ หากท่านมาซื้อยาสามัญประจำบ้าน หรือว่ายาอะไรก็ตามกับเภสัชกรนะคะ เน้นนะคะว่าควรจะต้องซื้อกับเภสัชกรเท่านั้นนะคะ เพื่อจะได้ ทราบ ถึงวิธีการกินที่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นยาตัวนี้นะคะ ก็เป็นยาพาราเซตามอลทั่วๆไปนะคะ เมื่อท่านมีอาการปวดหัวตัวร้อนนะคะ หรือว่าปวดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็สามารถนำเอายาพาราเซตามอลมากินได้นะคะ แต่น้อยคนมากเลยนะคะ ที่ว่าจะเข้าใจวิธีการกินยาพาราเซตามอลที่ถูกต้องนะคะ โดยทั่วไปแล้วก็มักจะคิดว่า 2 เม็ด ครั้งละ 2 เม็ดเวลามีอาการปวดหัวร้อนหรือว่าปวดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คิดเลยว่า 2 เม็ดนะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะ ยาตัวนี้จะต้องกินตามขนาดน้ำหนักนะคะ ค่ะ ยาสามัญประจำบ้านนะคะ วิธีการสังเกตก็คือเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปขึ้นมาให้เพื่อนๆดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ยาสามัญประจำบ้านจะเป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคะ อยู่ในกรอบสีเขียวแบบนี้นะคะ หากท่านกำลังมองหายาสามัญประจำบ้าน เพื่อเอาไปไว้ในบ้านในตู้ยาของท่านหรือว่าในสำนักงานนะคะ ก็จะต้องสังเกตตัวนี้ด้วยนะคะว่ายาสามัญประจำบ้านนะคะ สามารถมีได้ตามบ้านของท่านและสำนักงานต่างๆนะคะ และหากท่านใดต้องการให้ทางเราเภสัชเอมจัดชุดยาสามัญประจำบ้านไปไว้ที่บ้านหรือว่าที่สำนักงานนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะค่ะ หากความรู้ในวันนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราเภสัชเฌอเอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ